ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ True Fight for Life และ Mister Fight สัญจร วันนี้พวกเราอยู่กันที่เชียงใหม่นะครับผมเอื้อเฟื้อสถานที่โดยโรงแรมเดอะคอและกาดมาลิน มาพบกับนักสู้ด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ
เจเคครับ
เคเคเป็นไงเรา
เชียงรายครับ
เชียงรายนะ อย่าบอกนะครับรถมาโชเฟอร์
ใช่ครับ
อยู่อำเภออะไรเชียงราย
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองนะขวามือชื่ออะไรครับ
นาเบสเชียงใหม่สายใต้
วันนี้มีสนุกสนุกอีกมากมายครับและมีคู่พิเศษอีกนะครับผม
เคยนิดนึงครับ
เป็นเป็นอะไรกับคนเมื่อกี้ไหม
ไม่ได้เป็นครับ
ที่ที่ใส่เสื้อขาดขาดมาเหมือนไม่เป็นนะ
กินเป๊ปซี่จนอืดแล้วตอนนี้
มันเป็นแนวไหมนี่ตัวนี้แพงนะ โอเคมาเจอกันในกิจการ สามคนหนึ่งยกสามที
เรามาเชิญชมคู่ต่อไปกันดีกว่านะครับ ตีเลนแมนคุณทำอย่างนี้เดี๋ยวคุณก็ล่วงกลางอากาศนะครับเนี่ย
ต่อยใช่ไหม
โอ้โหดู ดูจอนของเขา ผมดูแล้วคู่นี้น่าจะเละเทะอีกแน่นอน
พร้อม พร้อม ยก คนนะสามคนนะ
อุ้ย หนึ่งนาทีผ่าน หนึ่งนาทีสุดท้าย อุ้ย สามสิบวิสุดท้าย
คุยกัน
สิบ
เฮ้ย
เก้า
สวย
แปด หก ห้า สี่ สาม สองเวลาครับ
อ่า